สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้าพี่น้อง ออกมานาคือเก่าพี่น้องยายนุ้ยสิออกมารอเบิ่งนาว่าสิพอหว่านข้าวได้ไปฝนบ่ตกน้ำสิทันแห้งบ่ยายนุ้ยสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เดือนนี้เบิ่งอั่น น้องเตยเฮ็ดอิหยังไว้น้องเตยเข้าห้องน้ำอยู่พี่น้อง อืมเฮ็ดหยังตั้งไว้โต๊ะเนาะ พี่น้อง เบิ่งก่อน อืม บักม่วงเหนิบ น้องเตยเฮ็ดบักม่วงเหนิบพี่น้อง ตากไว้แต่มื้อพุ่นละ แพ็คใส่ถุงไว้ ไป ยายนุ้ยสิพาไปเบิ่งอั่น นาคือเก่าละร้านกาแฟกะ เปิดอยู่เด้อจ้า อาจจะเปิดอยู่ดอก เพราะว่าฝนบ่ตก สามสี่มื้อแล้ว อัปเดตทุ่งนาคือเก่าละพี่น้อง หญ้าเกิดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าเกิดอีกแล้วจ้า หญ้าเกิดหลายแล้ว ยายนุ้ยสิย่างไปเบิ่ง ไร่นาก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่า น้ำมันแห้งบ่ สิพอได้อั่น หว่านข้าวได้บ่เนาะพี่น้อง ฝนมัน ฝนมันงัด ยายนุ้ยสิพามาเบิ่ง ไร่นา น้ำ โอ้ หม้องปรับใหม่มันบ่ทันได้แห้งเด้พี่น้อง ไร่นี่บ่ทันได้แห้งอยู่ ยังมีน้ำอยู่หว่านบ่ได้เด้พี่น้อง รอเบิ่งถ้าบ่ตกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้เนาะจ้า น้ำไร่นี่มันบ่มีหม้องเป่งไป ไปเบิ่งไร่ทางใต้ก่อนเนาะจ้าเนาะ อืม ทุ่งนา น้ำก็ มีขึ้นมาแหน่เนาะพี่น้องเนาะฝนตก น้ำไร่นี่บ่ทันได้แห้งพี่น้องเอ้ย ของเพิ่นแห้งเบิดแล้วของเจ้าของบ่ทันได้แห้งอยู่ แห้งเป็นบางหม้องเนาะจ้าเนาะหม้องใดเพิ่น ปรับมันก็สิบ่ทันได้แห้ง อืม ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่ง บ่ตกลงมาก็สิได้หว่านอยู่พี่น้อง อยู่ทางหน้าคูพู้นบ่ทันได้แห้งพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็น น้ำอยู่จ้าพู้น มันก็พอซุ่มๆอยู่หว่านข้าวก็สิบ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอจะฟ้าวตกทั่วเนาะพี่น้องงาดให้หว่านข้าวก่อนเนาะจ้า ทางบ้านยายนุ้ยถ้าดินเปียกมันข้าวมันบ่เกิดเด้พี่น้อง ต้องหว่านดินแห้งๆ เนาะจ้า หว่านดินแห้งๆ อีกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าบ่ตกก็คือหว่านได้เนาะพี่น้องลงมือเลย เดี๋ยวฝนมาใหม่สิหว่านบ่ได้ น้องเตยก็เข้าห้องน้ำ อาบน้ำอยู่ พี่คำหมอดก็เล่นใส่บุญเนาะจ้า ยายนุ้ยมาบ่สบเพิ่นจักเที่ยดอกเห็นแต่รถ มายามใดก็ได้ เพิ่นนอนบ่ทันตื่น บ่ทันได้แห้งพี่น้องเอ้ย หือ แห้งยามใดก็สิได้หว่าน บ่แห้งก็บ่ได้หว่านละ เอ้า จั่งใดได้ แต่ว่าบรรยากาศก็ ทรงคือจั่งฝนสิตกอยู่เดะเมื่อคืนก็ลมแรงแรงแต่ว่าก็บ่ตกดอกพี่น้องก็ดีอยู่ ก็ ยามนี้ก็อยากหว่านข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะยามให้ตกก็จั่งค่อยตกซะเนาะ ยามหว่านข้าวเกิดใหม่ใหม่ พอขังน้ำแล้วจั่งค่อยตกลงมาเนาะพี่น้อง จั่งสิได้กินข้าวกินน้ำบ่ซั้นบ่ได้กินเด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ หญ้าก็เกิดอีกแล้วเริ่มเกิดอีกแล้ว หญ้าเกิดไร เขียวขึ้นอีกแล้ว <laughs> หน้าฝนจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะมันเกิดหญ้ามันโป่งเร็ว บ่คือหน้าแล้ง ตกลงมาได้ดินซุ่มหญ้าก็เกิดเป็นธรรมดาแหล้วเนาะพี่น้องมันได้น้ำได้ฝน ทุ่งนาบรรยากาศ ทางใดยังตกอยู่แน่เนาะพี่น้องเอ้ย ทางนี้บ่ตกสามสามมื้อแล้ว สามสี่มื้อแล้ว ของเพิ่นก็แห้งแล้วเด้ นาค่ะอันข้างร้านกาแฟน้องเตยนี่ก็แห้งแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิหว่านได้แล้วติ ของยายหนุ่ยนี่ติ ยังมีน้ำขังอยู่เนาะ ก็รออีกละพี่น้องเนาะจ้า รออีก ร้านกาแฟก็เปิดอยู่ บักม่วงน้องเตยก็ เอาลงมาเบิดแล้วเนาะพี่น้อง ลงมาเบิดแล้วบักม่วงหลายปีเนี่ยพี่น้องมึง น้องเตยเอาใส่อันนี้ไว้ ใส่ไว้ ก็สิ ให้มันสุกติน่ะเนาะเฮ็ดบักม่วงกวนเนาะพี่น้องเนาะ รอให้มันสุกซะก่อน เฮ็ดบักม่วงกวน ร้านกาแฟเปิดอยู่เด้อจ้า เปิดอยู่ โอ้ ของเพิ่นแห้งของเจ้าของบ่ทันได้แห้ง ของเพิ่นนี่น่าสิบ่เกินอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วเพิ่นสิมาหว่านน่ะคิดว่า น้ำอยู่นี่ไถขึ้นก็สิแห้งอยู่ดอก ของเพิ่นแห้งคักกว่าของยายนุ้ยอยู่เด้พี่น้อง ทางนั้นเพิ่นหว่านแล้วพู้นน่ะเกิดแล้ว เขียวแล้ว รอหว่านข้าวล่ะพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย ยายนุ้ยกับพ่อทองเงาะ รอหว่านข้าวล่ะจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่ อันนี้ละแม่นหยังล่ะ บักม่วงหนึบคือกัน หนึบแต่ว่า อันนี้มันสิออกไปทางสุกแล้วมันก็เละๆเนาะพี่น้องเนาะ เออ คือสิบ่เอา ทองมา ยายนุ้ยก็มารูดของแล้วพี่น้อง รูดออกของใส่ ยายนุ้ยได้ บัตรอยู่ มีบัตรคือเพิ่นอยู่ รถเก๋งก็จอดอยู่เด้อจ้าเด้อ เฮ้ขมอดจากเล่นใส่น้องพี่น้องว่ามื้อเนี่ยโอ้ลมอยู่พี่น้องลมเย็นดี บรรยากาศดีอยู่ดอกมื้อน่ะ ขอแต่ว่าอย่าฟ้าวตกเนาะพี่น้องจากอาทิตย์หนึงเนี่ยเนาะ สิได้ว่านข้าวว่านน้ำ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจเนาะจ้าเนาะ ยายนุ้ยก็บ่มีหยังเนาะบ่ได้ไป หาหยังพ่อใหญ่ทองก็ขึ้นไปสำรวจภูอยู่แต่ว่าเห็ดก็บ่ทันได้ออกนะจ้าเนาะ มื้อเช้าก็ได้เห็ดละโงกมาสี่ดอก สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า